พบกับความมหัศจรรย์ของสันดอนปากแม่น้ำแม่กลองที่มีลักษณะพิเศษไม่เหมือนใคร เป็นแหล่งทำเงินหาเลี้ยงชีพของชาวบ้าน และเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของหอยมากมาย เช่น หอยแครง หอยลาย หอยปุก หอยปากเป็ด และหอยที่ขึ้นชื่อของแหล่งท่องเที่ยวนี้นั้นก็คือหอยหลอดค่ะ ซึ่งจะมีมากกว่าหอยชนิดอื่นๆ จึงเป็นที่มาของชื่อดอนหอยหลอดนั่นเองค่ะ ในช่วงเวลาน้ำลงที่สันดอนโผล่ขึ้นมาชัดเจน ชาวบ้านแถบนั้นนิยมมาจับหอยหลอดกันที่นี่ค่ะ วิธีจับมันต้องใช้ไม้เล็กๆ ประมาณก้านธูปจุ่มปูนขาว แล้วแทงลงไปในรูหอยหลอดค่ะ หอยจะเกิดอาการเมาปูน แล้วโผล่ขึ้นมาให้เราจับได้ง่าย ๆ สิ่งที่ไม่ควรทำกับหอยหลอดคือ การสาดปูนขาวลงไปที่บนสันดอนค่ะ เพราะถ้าใช้ปูนขาวมากเกินไป จะทำให้หอยที่อยู่บริเวณนั้นเมาตายกันหมดค่ะ การจับหอยหลอดที่ดอนหอยหลอดนี้ เป็นอีกกิจกรรมสำหรับครอบครัวที่แนะนำ เพราะสนุกและได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แต่จะต้องอดทนร้อนสักหน่อยนะคะ เพราะช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการจับหอยหลอดจะเป็นช่วงหน้าร้อน คือเดือนมีนาคม ถึงพฤษภาคมของทุกปีค่ะ เนื่องจากช่วงนี้จะมีหอยให้จับเยอะที่สุดค่ะ ตัวเปลือกของหอยหลอดมีความคล้ายคลึงกับหลอดกาแฟค่ะ น้องมีนิสัยชอบฝังตัวอยู่ในเลน เปลือกทั้งสองด้านประกบเข้ากันเป็นรูปทรงกระบอก แต่ประกบไม่สนิท มีช่องว่างทั้งด้านหน้าและด้านท้าย และมีเอ็นยึดฝาทั้งสองด้านไว้ เป็นหอยที่มีเท้าเป็นแท่งกลมใหญ่อยู่ที่ส่วนปลายด้านหนึ่ง หอยหลอดเป็นหอยที่มีรสชาติอร่อย สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายอย่างเลยค่ะ เช่น ต้มยำ ผัดกะเพรา ผัดฉ่า ทอดกรอบ หรือนำไปตากแห้งก็ได้ค่ะ อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้นักท่องเที่ยวเดินทางมาที่นี่กันมาก ทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์ ก็คือเรื่องอาหารค่ะ ดอนหอยหลอดเป็นที่ที่มีอาหารทะเลสดได้คุณภาพ และมีร้านอาหารที่ปรุงอาหารรสชาติอร่อยๆ อยู่หลายร้านเลยค่ะ นอกจากการมาลิ้มลองรสอาหารทะเลสดๆในร้านแล้วนะคะ การหาอาหารทะเลแปรรูปเป็นของฝากก็มีให้เลือกมากมายตามอัธยาศัยอีกด้วยค่ะ